สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับชุดกล้องระดับโปรนะครับ และมีการร่วมมือกับค่ายผลิตเลนส์ชื่อดังอย่าง ZEISS พร้อมระบบกันสั่นแบบ gimbal ทำให้ทั้งภาพถ่ายและก็วิดีโอนั้นนิ่งสุดๆ อยู่ในบอดี้สุดบางขนาด 7.99 มิลลิเมตรครับ นั่นก็คือ Vivo X70 5G และ Vivo X70 Pro 5G ครับ นี่คือสมาร์ทโฟนนะครับ 2 รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Vivo X70 Series นะครับ ที่มีการจับมือร่วมพัฒนาครับ ทั้งเรื่องของตัวกล้อง เซ็นเซอร์ การถ่ายภาพแล้วก็ชุดเลนส์นะครับ กับทาง ZEISS Optic นะครับ หรือว่า Carl Zeiss ที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าตัว ZEISS T Star Optic เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงครับก็ต้องบอกว่ามีการเคลือบตัวชุดเลนส์นะครับเพื่อให้มีการกรองแสงหรือพวกส่วนเกินต่างๆครับที่เป็นลักษณะของตัว flare หรือว่าตัว ghost ออกไปจากชิ้นเลนส์นั่นเองทำให้ภาพถ่ายที่เรากดชัตเตอร์ออกมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของสีสันและความคมชัดดีขึ้น เพราะว่าแสงส่วนเกินที่อาจทำให้ตัวเลนส์เกิดอาการ flare นั้นถูกลดทอนลงไป ในส่วนของงานดีไซน์แล้วก็สีสันนะครับ รอบนี้ทาง vivo เลือกใช้วัสดุเป็น Fluorite AG Glass ที่ฝาหลังครับทำให้มีลักษณะผิวที่เป็นแบบด้านนะครับ แต่ยังคงความเงามันสวยงามนะครับสำหรับสีที่ออกแบบฟ้าฟ้าม่วงม่วงๆจางๆครับ อันนี้คือสี Aurora Dawn นะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งอันนี้ผมชอบเป็นพิเศษครับกับ Cosmic Black เพราะว่าด้านหลังนั้นเป็นผิวแบบด้านนะครับกับ Fluorite AG นะครับแต่ว่าจะมีการแฝงลวดลายหรือว่าเงาริบระยับนะครับที่ลักษณะคล้ายกับดวงดาวอย่างค่ำคืนบนท้องฟ้ามาด้วย แม้จะเป็นวัสดุแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าผิวสัมผัสของตัวสี Aurora กับสี Cosmic Black มันต่างกันนะครับผมลองลูบดูแล้วเฮ้ยมันมีความรู้สึกคล้ายๆกับว่าเป็นผิวแบบกึ่งๆทรายนิดนึงครับแต่ว่ามีความละเอียดมากกว่าไม่ได้สากนิ้วเลย เรียกว่ายิ่งจับยิ่งถือยิ่งโดนอะตัวสี Cosmic Black นะฮะ ไหนๆก็ชูเรื่องกล้องเป็นจุดเด่นครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลุยกันที่เรื่องของชุดกล้องหลังของทั้ง Vivo X70 5G กับ X70 Pro 5G ก่อนเลยละกันนะครับ โดยชุดกล้องของ Vivo X70 Pro 5G ตัวกล้องหลักนะครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ใช้เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony IMX 76V มาพร้อมระบบกันสั่นแบบ gimbal นะครับ ตอนนี้ vivo พัฒนาเป็นเวอร์ชัน3.0 แล้วนะครับ แล้วก็จะมีกล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล ตัวกล้อง telephoto ที่เป็น Portrait Lens นะครับ ระยะซูม 2 เท่า ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีตัวกล้อง Periscope Camera นะครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ซูม Optical ที่ 5 เท่าครับสำหรับในรุ่นของ Vivo X70 5G นะครับ ความแตกต่างคือตัวชุดกล้องนี่แหละ ของตัว X70 5G จะมี 3 กล้องนะครับ เซ็นเซอร์หลักตัวเดียวกัน 766V จาก Sony นะครับ แต่ความละเอียดอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นกล้อง Ultra Wide กับ Portrait ครับ จะขาดตัว Periscope Camera ไป ส่วนตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ ทั้งคู่มาพร้อมกับความละเอียดที่ 32 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูความพิเศษของตัวชุดกล้องหลังนะครับ ที่ทาง vivo ร่วมพัฒนากับทาง ZEISS กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างสำหรับโหมดการถ่ายภาพนะครับก็จะมีตัว AI ที่เข้ามาช่วยเสริมในการปรับแต่งซีนต่างๆ ให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์หรือภาพที่เราถ่ายนะครับอย่างเช่นพวกท้องฟ้าอาหาร หรือว่าพวกตึกรามบ้านช่องร้านค้าร้านกาแฟนะครับก็จะมีการปรับโทนสีโดยอัตโนมัติ ส่วนโหมดภาพคนครับ อันนี้ก็จะมีการร่วมพัฒนากับทาง ZEISS นะครับ เอาระบบที่เรียกว่าเป็น ZEISS Lens นะครับในการเบลอฉากหลังมาร่วมใช้งานด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเปิดโหมดภาพบุคคลนะครับ แล้วก็มาที่สไตล์นะครับ ก็จะมีให้เลือก อันแรกก็จะเป็นตัวของ Biota นะครับ Biota คือลักษณะของ Swirly หรือว่าฉาก bokeh ด้านหลังที่เป็นลักษณะหมุนๆนะครับ เป็นวงกลมอะไรแบบนี้ ส่วน Sonar Style นะครับ ก็จะเป็นลักษณะฉากหลังที่มันเน้นๆนุ่มๆนะครับถ้าเกิดอยากได้แบบลักษณะของ bokeh กลมๆ แบบมาตรฐานทั่วไปแบบคลาสสิกครับ ก็ให้มาเลือกที่ Planar นะครับ และอีกหนึ่งสไตล์ก็คือ Distagon นะครับ อันนี้จะให้อารมณ์แบบลักษณะภาพฟุ้งๆ ขาวๆ หน่อย อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ Vivo X70 Series นะครับก็คือตัวชุดกล้องหลังนี่แหละ ที่ออกแบบให้สามารถเก็บแสงได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพไว้ที่แสงน้อยหรือเวลากลางคืนเนี่ยก็จะได้ภาพที่มีความสว่างมากขึ้น แล้วก็สีสันดีขึ้นกว่าเดิม และยังมี Real Time Extreme Night Vision นะครับช่วยเราได้เห็นภาพจริง ๆ เลยว่าถ้าเกิดเราถ่ายมาแล้วเนี่ยพอมีการรวมแสงแล้วจะมีความสว่างมากน้อยแค่ไหน คือไม่ต้องมากดแล้วรอลุ้นว่าแสงสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไง พร้อมกับโหมด Super Night Video นะครับช่วยการถ่ายวิดีโอเวลากลางคืนนั้นมีความสว่างมากขึ้น และที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวของระบบนะครับ Gimbal Stabilization 3.0 ครับ อันนี้คือลองมากับตัวแล้วดีงาม ทั้งเรื่องของการถ่ายภาพด้วย แล้วการถ่ายวิดีโอนะครับ หลักๆ คือถ้าเราเปิดกล้องปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วลองซูมไกลๆดูนะครับ ไปเทียบเลยนะครับยี่ห้อไหนก็ตามเนี่ย พอซูมไประยะแบบเป็นแบบดิจิตอลระยะแบบเกิน 10 เท่าไปแล้วนะครับ ขยับนิดเดียวอ่ะ ภาพหน้าจอมันสั่นแล้วอ่ะ แล้วก็จะหาตำแหน่งที่หยุดหรือว่าจุดที่อยากถ่ายนี่ยากมากๆ ต้องค่อยๆขยับนิดๆๆๆแต่ว่าตัวของ Vivo X70 Series นะครับ นิ่งสุดๆ เหมือนมีขาตั้งมาช่วยนะครับ ค่อยๆขยับก็ได้ ภาพจะค่อยๆขยับตามเฟรมไปนะครับ อันนี้คือดีงามจริงๆ และในการถ่ายวิดีโอครับ ก็ช่วยกันสั่นได้แบบโหเนียนๆ ภาพลื่นๆเลยครับ และยังมีโหมดครับ Pro Cinematic สำหรับสายงานวิดีโอโดยเฉพาะนะครับ ใครที่อยากลองนะครับ อันนี้ตอนแรกผมก็หานานเหมือนกันว่า เอ๊ะมันไปอยู่ตรงไหนนะครับ เข้าไปที่โหมดเพิ่มเติม ก็เจอแต่โหมด Pro พอกดเข้ามาปั๊บก็เป็นกล้อง โหมด Pro ปั๊บเปิดเข้ามามันก็เป็นกล้องถ่ายภาพนี่นา เพิ่งมาสังเกตว่าปุ่มที่เปิดเป็นโหมดวิดีโอเนี่ยมันอยู่บริเวณของชัตเตอร์ครับตรงนี้ พอเปิดมาปั๊บนะครับนี่แหละครับก็จะได้โหมด Pro Cinematic ในการถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถจะเลือกปรับนะครับการใช้งานเลนส์ต่างๆนะครับ รวมถึงมีตัวของมาตรวัดระดับน้ำนะครับนี่ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสายงานวิดีโอเนี่ยพวกกล้องสายวิดีโอต้องมีอะไร มีพวก Zebra Leveling นะครับ ดูส่วนที่มันแสง Over Under รวมถึง Peaking Focus ครับ Vivo X70 มีให้ครับ นี่ครับก็สามารถจะแตะตรงนี้นะครับ เลือกเปิดทางม้าลายหรือว่า Zebra ได้นะครับ มันก็จะโชว์ส่วนที่แบบแสงมัน Under นะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือตัวของ Peak Focus ครับ นี่ครับ ก็จะเห็นเลยว่า Peak Focus เข้าบริเวณไหน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวลองขยับมานะครับฟึบเห็นไหมได้ไหมดึงออกมานะ ผมจะดึงไปทางซ้ายนะนี่ครับมี Peak Focus เห็นชัดเลยว่ามันเจาะโฟกัสตรงไหนบ้าง ถึงเวลาถ่ายก็จะไม่พลาดแน่นอนสำหรับการใช้งานในโหมดนี้นะครับ ถ้าอยากจะเปิดทุกเลนส์ให้ใช้งานพร้อมกันได้นะครับ ก็คือทั้ง Ultra Wide เลนส์หลัก Portrait แล้วก็ Telephoto เนี่ยก็ต้องเลือกเป็น 1080p ที่ 30 เฟรมนะครับ เห็นตัวอย่างภาพถ่ายและวิดีโอจาก X70 Series ไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง คือต้องบอกว่าตัว Gallery หรือว่าอัลบั้มของ vivo เนี่ยเราสามารถจะเลือกปรับแต่งนะครับ หลายๆอย่างแก้ไขเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องของการปรับใช้งานพวกฟิลเตอร์สีต่างๆนะครับ หรือว่าการปรับเรื่องของ Beauty นะครับใบหน้าที่ถ่ายมาเนี่ยจะมาแต่งให้เนียนขึ้นเรียวแหลมขึ้นในแกลเลอรี่ก็ได้ด้วย และหนึ่งฟีเจอร์ที่อยากแนะนำกันก็คือเรื่องของยางลบครับที่สามารถจะลบอะไรที่แบบเราไม่ต้องการมันลบอยู่ในภาพเนี่ยออกไปได้ด้วยครับในส่วนตัวเครื่องและงานดีไซน์นะครับรอบนี้ Vivo X70 Pro ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอโค้งนะครับเป็น Dual Edge Display นะครับความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะครับผมมาพร้อมกับอัตรา refresh rate ที่ 120 Hz รองรับ HDR10 Plus ในการแสดงผลนะครับแล้วก็มีตัวของ SGS Eye Care ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้ใช้งานนานๆก็ไม่เมื่อยล้าดวงตาด้วยนะครับเรียกว่าทั้งส่วนของด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังครับคือจะโค้งรับกันนะครับกับตัวเฟรมที่อยู่ตรงกึ่งกลางตัวเครื่อง อย่างที่บอกครับว่ารอบนี้ความบางของมันอยู่ที่ 7.99 มิลลิเมตรเท่านั้น ไม่ได้รวมของตัวโมดูลกล้องที่ยื่นออกมานะ เอาแค่ตัวเฟรมเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีนะครับส่วนของสิ่งใหม่ที่มาพร้อมกับ X70 Series ในรอบนี้ก็คือ มีด้านบนตรงนี้ครับ ไม่ได้มีแค่ไมค์แล้ว มีอินฟราเรดรีโมทครับ สามารถใช้งานกับตัวแอปพลิเคชันนะครับรีโมทอัจฉริยะได้ กดเข้ามาปั๊บนะครับ ก็แค่ทำการเพิ่มรีโมทเข้าไปนะครับ คุณมีทีวีแอร์หรือเป็นพวกเครื่องเล่นต่างๆครับ ก็สามารถจะมาเลือกเพิ่มรีโมทเข้ามาที่ตัว X70 Series ได้ ด้านข้างมีปุ่ม power และปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ที่จะตัดกับความที่เป็นผิวด้านของเฟรมตรงกลางครับลักษณะของผิวแบบมันวาวนั่นเอง ด้านล่างก็จะมีช่องลำโพงนะครับ พอร์ต USB Type C นะครับ ช่องไมโครโฟน แล้วก็ถาดซิมที่ใส่ได้แบบ 2 ซิม Dual Slot ครับ ตัวนี้เติมเมมไม่ได้ โมดูลกล้องหลังนะครับ ก็เห็นว่ามีโลโก้ของ ZEISS นะครับ แปะอยู่ด้วยนะครับ จากการที่ใช้ชุดเลนส์ที่มีการเคลือบ ZEISS T-Star Coating เข้ามาสำหรับ Vivo X70 Series นะครับ ทั้งคู่มาพร้อมกับระบบ Funtouch OS เวอร์ชัน12 ทั้งบน Android 11 ซึ่งถ้าเกิดจะให้ลองเทียบนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพความสามารถโดยรวมต้องบอกว่าสเปคเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ หลักๆก็จะมีเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องหน้าจอที่เป็นแบบโค้งในรุ่น Pro นะครับ กับหน้าจอแบบ Flat Screen ในรุ่นปกตินะครับ และก็ตัวแบตเตอรี่อันนี้ 4,450 มิลลิแอมตัวนี้ 4,400 นะครับ แต่ว่ารองรับการชาร์จเร็วที่ 44 วัตต์เท่ากัน คราวนี้ก็มาลองดูประสิทธิภาพนะครับ performance ของทั้งคู่ว่าเป็นยังไงบ้าง คือจริงตัวชิป Dimensity 1200 เนี่ยก็แรงไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เรามาดูประสิทธิภาพการเล่นเกมแล้วกันว่าทั้งคู่เนี่ยเปิดเกมแล้วเป็นยังไง ลื่นแค่ไหนกราฟิกปรับได้เท่าไหร่ โดยในการเล่นเกมนะครับก็จะมีตัวของ Multi Turbo ที่พัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อช่วยเร่งประสิทธิภาพในการใช้งานทั้ง CPU GPU Input Output ต่างๆ รวมถึง RAM นะครับในการ render ทั้งภาพกราฟิกต่างๆ คุม frame rate ไม่ให้ร่วงหล่นลงไปนะครับ แล้วก็ยังมี Ultra Game Mode ครับที่เข้ามาเสริมให้เราสามารถจะปรับแต่งค่าต่างๆ ได้ระหว่างที่เล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปิดการแจ้งเตือนต่างๆ หรือว่าจะเลือกเปิดเป็นโหมด e-sport นะครับที่ช่วยบล็อกทุกการเชื่อมต่อ และเน้นประสิทธิภาพตัวเครื่องเนี่ยโยกมาในการเล่นเกมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น มีชุด Linear Motor นะครับที่ช่วยมาเสริมประสบการณ์ในการเล่นให้สมจริงมากขึ้นด้วยการสั่นของตัวเครื่องนะครับอันนี้จะรองรับเฉพาะในเกมที่สามารถใช้งานได้
I need consumables.
แต่ผมเชื่อว่าจุดที่หลายคนจะเอามาตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของชุดกล้องหลังมากกว่านะครับ ที่ตัวของ X70 จะได้ไปแค่ 3 กล้องหลังนะครับ คือจะมีกล้องหลัก 40 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็ Portrait 12 ล้านครับ ที่ซูม Optical 2 เท่านั่นแหละทำให้ระยะการซูมสูงสุดของตัว X70 5G เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 10 เท่าเท่านั้น แต่ถ้าเกิดอยากได้ระยะของเลนส์ครบซูมไกลกว่า กล้องหลักชัดกว่าคมกว่าครับก็จะเป็นของ X70 Pro 5G นะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์หลักความละเอียดนั้นสูงถึง 50 ล้านพิกเซลนะครับและยังมีตัวเลนส์ Periscope Camera เข้ามาเสริมอีก Optical Zoom 5 เท่านะครับทำให้เวลาถ่ายภาพระยะไกลคือซูมดิจิตอลสูงสุดเนี่ยมันไปถึง 60 เท่านั่นเอง ส่วนเรื่องของสีสันครับก็ต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเปิดตัวแล้วก็วางขาย 2 สี ชื่อเดียวกันโทนสีเหมือนกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะดูเทียบสีจากรุ่นปกติกับรุ่นโปรก็จะเป็นแบบนี้เลยทั้งคู่นะครับ คือถ้าเกิดจะเลือกซื้อเป็น X70 ที่เป็นเวอร์ชั่นสีCosmic Black ก็จะเป็นลักษณะของผิวกับลวดลายประมาณนี้ครับเหมือนกับตัว Pro เลยนี่แหละ เช่นเดียวกันกับครับตัว X70 Pro ถ้าเลือกเป็นสี Aurora ก็จะเป็นเฉดแบบนี้เลยเหมือนกันครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของ Vivo X70 Series นะครับ ทั้ง 2 รุ่นจะเหมือนกันเลยคือจะได้เป็นเคสใสนะครับ ป้องกันริ้วรอยตัวเครื่องนะครับ มีหัวชาร์จ Vivo Flash Charge 44 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวของสาย USB Type C ชุดหูฟังนะครับ จะเป็น 3.5 มาพร้อมกับตัวแปลงจาก Type C เป็น 3.5 แล้วก็มีจุกสำหรับเปลี่ยน ส่วนราคาเปิดตัวนะครับผม Vivo X70 5G นะครับอยู่ที่ 21,999 บาท ส่วน Vivo X70 Pro 5G นะครับอยู่ที่ 27,999 บาท ยังไงลองเช็คเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดต่างๆ และของแถมได้นะครับ ที่ตามร้านค้าออนไลน์แล้วก็เพจของ vivo Thailand ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยตรงไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยมาตอบคำถามกัน แล้วก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ สวัสดีครับ